ท่านปลัดกระทรวงพาณิชย์นะครับท่านอธิบดีกรมการค้าภายใน เพื่อนข้าราชการ ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขต แล้วก็ท่านสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตบางขุนเทียน ท่านสารัตน์ม่วงสิริ แล้วก็มีคุณวณิชชาม่วงสิริให้เกียรติมาร่วมงานกับพวกเราด้วย แขกผู้มีเกียรติ และพี่น้อง ชาวบางขุนเทียนและกรุงเทพมหานครทุกท่านนะครับ ความจริงโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนได้ดำเนินการมาตลอดระยะเวลา จนกระทั่งมาถึงล็อตที่ 22 ซึ่งสามารถช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนไม่เฉพาะชาวกรุงเทพมหานคร แต่ว่าคนไทยทั้งประเทศรวมแล้ว 22 ล็อตนี่ หมื่นกว่าล้านบาท ในช่วงที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นอย่างน้อยที่สุดในยามที่โลกประสบกับภาวะเงินเฟ้อ แล้วก็ประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งที่ต้องได้รับผลกระทบที่หนีไม่พ้น เพราะอะไรเนี่ยผมคงไม่ต้องพูดตรงนี้นะครับทำให้ราคาพลังงานสูงขึ้นมาก แล้วก็ราคาพลังงานคือต้นทุนการผลิตสุดท้ายก็กระทบภาวะเงินเฟ้อทั่วโลก แต่ประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่ต้องถือว่าตัวเลขเงินเฟ้ออยู่ในระดับที่ต่ำ กว่าหลายประเทศในโลก นะครับแต่ก็ยังได้รับผลกระทบ แต่ว่าโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนคือ โครงการหนึ่งที่เป็นรูปธรรมที่กระทรวงพาณิชย์และกรมการค้าภายในได้จัดทำขึ้นภายใต้นโยบายที่ผมมอบหมายและมีส่วนในการช่วยลดภาระค่าครองชีพลงมาได้เยอะหมื่นกว่าล้านบาทในช่วงที่ผ่านมา วันนี้เนี่ยก็ถือเป็นอีกหนึ่ง ในโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนซึ่งจัดขึ้นทั่วประเทศไทย และ มี2โครงการที่ซ้อนกันอยู่ โครงการแรกในช่วงปีใหม่ก็คือพาณิชย์ Grand Sale นะครับที่จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 21 ธันวาจนกระทั่งจะไปจบ 31 มกราคม แต่อันนี้ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งที่เข้ามาช่วยบรรเทาความเดือดร้อนคู่ขนานกันไปซึ่งในกรุงเทพมหานครก็จะจัดหลายจุด รวมทั้งทั่วประเทศในทุกจังหวัด วันนี้ก็ถือว่าเป็นการจัดพาณิชย์ลดราคาที่เขตบางขุนเทียน ก็คงจะมีส่วนช่วยในการที่จะลดภาระค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนในเขตบางขุนเทียนและบริเวณนี้รวมทั้งฝั่งธนบุรีอื่นๆด้วยที่สะดวกที่จะมาจับจ่ายใช้สอยที่นี่ โครงการนี้ลดราคาสูงสุดถึง 60% แล้วก็มีบูธที่มาออกจำหน่ายสินค้าราคาถูก 150 ถึง 200 บูธนะครับ มีสินค้ามากกว่า 1,000 รายการ ซึ่งก็คงจะมีส่วนช่วยในการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนได้ไม่น้อยที่บริเวณฝั่งธนบุรีนี้นะครับ นี่ก็คือสิ่งที่ขออนุญาตเรียนให้ทราบ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับ ขอเปิดโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนเขตบางขุนเทียนณ บัดนี้ครับ
กราบขอบพระคุณนะคะท่านจุรินทร์ให้ทุกท่านให้สัญญาณไปพร้อมๆกัน ถ้าพร้อมแล้วนับถอยหลังเลยนะคะ ขอเรียนเชิญผู้ใหญ่นะคะที่อยู่ด้านหน้าเวทีนะคะในส่วนของ ท่านที่สสสกนะคะในเขตนี้นะคะเรียนเชิญบนเวทีนะคะแล้วก็เรียนเชิญผู้ใหญ่ของกระทรวงพาณิชย์นะคะขึ้นมาบนเวทีนะคะเพื่อที่จะให้สัญญาณนับถอยหลังพร้อมกันนะคะแล้วก็สัมผัสที่ eyeball พร้อมๆกันนะคะ เอาละค่ะตอนนี้ถ้าเผื่อทุกท่านพร้อมแล้วนะคะดิฉันจะให้สัญญาณนะคะ 5 4 3 2 1 เรียนเชิญค่ะ กราบขอบพระคุณนะคะท่าน ผู้สมัครสสเขตบางขุนเทียนด้วยนะคะสกเขตบางขุนเทียนนะคะ สกเขตบางบอนด้วยนะคะที่ขึ้นมาร่วมกันนะคะถ่ายภาพร่วมกันในวันนี้นะคะหลังจากนี้ค่ะท่านรัฐมนตรีนะคะจะไปเยี่ยมชมบูธต่างๆนะคะ